Clicknews TV เทปนี้ไปกันที่ HERA ประเทศไทย ฉลองครบรอบ 1 ปี จัดงาน HERA I Can Go Anywhere Pop Up Store พร้อมเปิดตัวนักแสดงสาวแห่งยุค หลิงหลิงศิริลักษณ์คอง เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ HERA คนแรกของประเทศไทยอย่างเป็นทางการ พร้อมแนะนำผลิตภัณฑ์ Black Cushion Foundation คุชชั่นติดทนนานตลอดวัน ซึ่งเป็นไอเทมความงามไอคอนิกของแบรนด์ ยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศเกาหลีใต้ พร้อมส่งต่อความมั่นใจ และเผยเสน่ห์ของผู้หญิงยุคใหม่ ตัวแทนความสวยแบบร่วมสมัย ณ Hall of Fame ชั้น M ศูนย์การค้าสยามพารากอนค่ะ
Because we are looking for someone who can carry our HERA brand, contemporary soul beauty, which is Solista, and we are searching for a long time. Then we found out someone who can carry our HERA brand, who is confident and modern and effortlessly charming. That was Kong Ling Ling.
Thank you.
Then we finally found out someone who can represent our HERA brand. So we are so happy. So beautiful.
감사합니다.
I never seen this beautiful woman face to face. This is the first time. So I'm so happy now.
ค่ะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมาก ๆ ที่ได้เป็น brand ambassador ของ HERA นะคะ ซึ่งเปิดตัวกับ HERA Black Cushion ค่ะ คืออย่างที่เห็นว่า HERA เป็นแบรนด์ที่เป็นเขาเรียกว่าชั้นนำในเกาหลี ซึ่งหลิงส่วนตัวก็มีโอกาสที่จะใช้ Product ของ HERA แล้วพอยิ่งได้ทำงานกับ HERA เราก็ยิ่งรู้คอนเซปต์ของเขา ซึ่งหลิงรู้สึกดีใจมากที่ตรงกับของหลิงเลย ก็คือผู้หญิงที่ทันสมัยกล้าที่จะแสดงออกในความสวยในแบบที่ตัวเองเป็น ใช่ผ่าน HERA ใช่ก็ขอฝาก Black Cushion ด้วยค่ะ
This is the representative product. It's the best product in HERA,
อืม
in the HERA brand.
อืม
And it's a 24-hour long lasting and then cover very perfectly for the woman. And then they can show the very elegant face. So I think it is perfect for Thai people too.
อืม มันเหมาะกับผู้หญิงสมัยนี้มากเลยค่ะ ความงามที่ทันสมัยแล้วก็ความงามที่ไม่มีกรอบรูป ซึ่งคืออย่างหลิงเองหลิงก็เป็นคนที่แบบชอบทำนู่นทำนี่ตอนเช้าก็ต้องออกกำลังกายเสร็จแล้วก็ทำงานอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะใช้ไลฟ์สไตล์ในรูปแบบไหนเราก็สามารถมั่นใจได้เพียงแค่เรามี Black Cushion เพิ่มความมั่นใจของตัวเอง ซึ่ง cushion ตอนนี้ก็คือมันติดทน 24 ชั่วโมง แล้วเขาให้ finish look ที่เป็น soft skin ที่เป็น soft satin skin นะคะ ใช่ ติดทน 24 ชั่วโมง ปกปิดได้ดีมาก แล้วก็ใช่ matte แต่ว่าไม่แห้งเหมาะกับผิวคนไทยค่ะ มันมีหลายเฉดเลย ซึ่งคือถ้าเป็นผิวหลิงหลิงใช้CN 23 N1 อะไรอย่างเงี้ ซึ่งตอนนี้เขามี Pop Up Store ที่พารากอน ถ้าอยากรู้ว่าตัวเองใช้รองพื้นเบอร์อะไรก็สามารถมาลองได้ที่สยามพารากอน
I think with Ling Ling, we can make a great success. We hope Ling Ling increase our brand awareness, and then all Thai people make all Thai people use our HERA brand, and then make them more beautiful. So with Ling Ling, I'm so confident that we can grow more, and then we can increase our brand awareness.